ความลับที่ตัวเกมไม่ได้บอกและหลายๆ คนก็เพิ่งทราบภายในเกม Solo Leveling ARISE จะมีอะไรบ้างที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ในวันนี้นะครับผมได้หาคำตอบมาให้เพื่อนๆแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวเป็นเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีความลับที่ตัวเกมไม่เคยบอกผู้เล่นมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งผมแยกย่อยออกเป็นประมาณ 6 หัวข้อนะครับ ซึ่งมองว่าเป็นหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะทราบแล้ว และบางคนอาจจะยังไม่ทราบในหัวข้อที่ผมจะพูดถึงใน part นี้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มในหัวข้อที่ 1 กันเลยดีกว่าสำหรับหัวข้อแรกที่ตัวเกมไม่เคยบอกเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือในส่วนของพลังไม่ถึงเกณฑ์จะติดโทษลด damage 50% โดยปกติแล้วนะครับเวลาเพื่อนอ่านในส่วนของข้อมูลไกด์ของตัวเกมนะครับมันจะมีในส่วนของโหมดฝึกสอนบอกอยู่ใช่ไหมครับผมคือตัวเกมเขาก็จะบอกอยู่ครับว่าถ้าพลังไม่ถึงจะมีบทลงโทษ แต่เขาไม่ได้บอกเรานะครับผมว่าบทลงโทษที่ตัวเกมจะมีกับเราเนี่ยมันมีเท่าไหร่และเราจะโดนลด damage หรือไม่หรือว่าโดนบทลงโทษในรูปแบบไหนโดน damage แรงขึ้น หรือว่าโดนลด damage ในส่วนนี้นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยสังเกต แต่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆครับเวลาทุกคนลงในส่วนของพวก mission log หรือว่า chapter ที่มันยากๆครับหรือว่าค่าพลังเราไม่ถึงเกณฑ์นะครับจะสังเกตว่าตัวเกมจะมีคำถามถามเรานะครับว่าเอ้ยพลังคุณไม่ถึงเนี่ยคุณจะยังลงอยู่หรือเปล่า ซึ่งในส่วนของการพลังไม่ถึงครับมันจะมีอยู่ 2 กรณีนะครับในส่วนของกรณีแรกครับก็จะเป็นพลังไม่ถึงและตัวเกมแจ้งเตือนนะครับคือในส่วนนี้มันจะโดนลด damage ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับคือเราจะสามารถทำ damage จากปกติเนี่ยคุณจะทำ damage ประมาณ 100,000 แต่ถ้าคุณพลังไม่ถึงและโดนแจ้งเตือนครับคุณจะโดนลด damage ไปประมาณ 50% นะครับและในกรณีที่ 2 คือถ้ากรณีที่คุณลงไปแล้วนะครับตัวเกมให้คุณลงได้เหมือนเมื่อกี้ที่ผมก่อนลงนะครับก็คือพลังอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าๆใช่ไหมครับแต่ตัวเกมมีพลังด่านแนะนำก็คืออยู่ที่ประมาณ 230,000 แต่ผมไม่มีคำถามขึ้นมาว่าจะลงได้หรือไม่ได้ซึ่งในส่วนนี้ครับ damage คุณจะหายไปอยู่ที่ประมาณ 20-30% นะครับคือ damage ที่จะหายไปคร่าวๆนะอันนี้หลังจากที่เราได้ลงทดสอบแล้วก็ลอง test จะสังเกตว่า damage ในส่วนนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยก็ว่าได้นะครับผมและอีกกรณีหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะลองปรับพลังให้ดูนะครับอันนี้คือพลังแนะนำอยู่ที่ประมาณ 230,000 นะครับผมเลเวล59ผมเอาออกให้หมดเลยครับผมนี่เอาให้หมดเอาออกให้หมดปุ๊บเป็นแดงๆนี้นะครับกดเข้าไปเห็นไหมมันก็จะมีในส่วนของพลังต่อสู้ปัจจุบันและก็พลังต่อสู้ที่แนะนำครับพลังต่อสู้ของศัตรูที่ปรากฏสูงกว่าพลังต่อสู้ในปัจจุบันจะดำเนินการต่อหรือไม่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยคุณจะโดนโทษลด damage 50% แน่นอนครับและคุณจะทำ damage กับจุดเนี้ยได้เบายิ่งขึ้นนั่นเองครับอันนี้คือส่วนแรกที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเพื่อนๆลองไปสังเกตแล้วก็ลอง test damage ได้เลยครับว่าทำไมเวลาลงเนี่ยจึงไม่ผ่านแต่ตัวเกมก็มีการอะลุ่มอล่วยให้เรานะครับโดยที่แบบว่าพลังบวกลบนะครับห่างจากพลังที่แนะนำไม่เกินประมาณ 100,000 ถึง 200,000 นะครับไม่เกินประมาณ 30,000 จนถึง 40,000 นะครับอันนี้คือสามารถลงได้นะครับแล้วก็จะไม่ติดโทษด้วยนะครับใส่เข้าไปปุ๊บเห็นไหมประมาณนี้นะครับเห็นไหมก็จะไม่ติดโทษนะครับทำยังไงก็ได้ครับให้พลังคุณเนี่ยเป็นสีขาวและถ้าเป็นสีฟ้าได้ก็จะยิ่งดีในกรณีที่พลังของคุณ มากกว่าพลังที่ด่านแนะนำตัวเกมจะเพิ่ม buff ทำให้คุณสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นเป็น 2 เท่าของ damage ปกติที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บ 3 ดาวได้ง่ายขึ้นลองสังเกตกันดูนะครับว่าทำไมบางด่านที่พลังเรามากกว่าเนี่ยจึงสามารถเก็บ 3 ดาวเก็บอะไรได้ง่ายแล้วก็เคลียร์มอนได้ไวนะครับในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะมีผลมากๆเลยนะครับผมอย่างต่อมาครับผมอย่างที่2นะครับผมนั่นคือในส่วนของ skill ที่ซ่อนความลับความสามารถที่จะเพิ่ม damage แล้วก็เร่งเกจ ultimate ต่างๆภายในตัวเกม ซึ่งในส่วนนี้หลายๆคนไม่เคยสังเกตในส่วนของ skill ของเราเลยนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่า skill ของตัวละครนะครับของซองจินอูนะครับมันจะมีในส่วนของ rune skill ซึ่งในส่วนของ rune skill ครับเป็น rune ที่จะช่วยปลดล็อกความสามารถต่างๆของตัวละคร อันนี้จะมีการซ่อนอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนการเพิ่มอัตรา critical การเร่งเกจ ultimate การเพิ่มนู่นนี่นั่นครับในส่วนนี้มันมีให้เราเยอะมากๆครับลองสังเกตกันดูได้นะครับผมว่ามันจะมีปริมาณที่สร้างแก่ monster ทั่วไปนะครับเพิ่มขึ้น 45%ถ้าคุณใส่เป็นธาตุไฟนะครับคือเมื่อใช้อัตรา critical จะเพิ่มขึ้น 7%นาน 8 วินาที แล้วก็เมื่อลงทะเบียน Double Slash Level 2 นะครับ Level Skill บวก2นะครับอันนี้ก็คือแบบมันจะเพิ่ม damage ตรงนี้นะครับลองดูแต่ละ skill นะครับแล้วก็บาง skill มันสามารถ combo กันได้นะครับเช่น skill นี้นะครับผมนั่นคือสัมผัสผู้คุมสัมผัสผู้คุมครับ skill นี้เมื่อโจมตีเข้าเป้าจะฟื้นฟูพลังเวท 3%และชาร์จ power gauge 3%แสดงผลสูงสุดอยู่ที่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับผมซึ่งอ่ะอันนี้เป็นสัมผัสผู้คุมใช่ไหมมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ประมาณ 15 วินะครับผมอ่ะแล้วมันก็จะมีบาง skill ครับที่จะส่งผลต่อสัมผัสผู้คุมโดยเฉพาะที่จะทำให้การ cooldown ของ skill เนี่ยลดลงไปอีกนะครับคือแบบมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างของ skill ซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆลองสังเกตแล้วก็ลองเอา skill พวกนี้ครับมาลอง combo กันดูครับคุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่า damage ที่คุณสร้างได้แต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มมากกว่าปกติคือเยอะมากๆครับ บาง skill นี่เพิ่มปริมาณ damage แก่บอสและก็ monster ชั้น 1 เพิ่มขึ้น 45%นะครับ อันนี้คือทำให้แรงขึ้นจริงๆ และไอ้บาง skill ครับที่มีการเบรกขั้นสูงครับ เมื่อโจมตีธาตุจุดอ่อนเนี่ยปริมาณ damage จะเพิ่มขึ้น 20%อันนี้คือจะแรงขึ้นอีกนะครับผมเห็นไหมคือลองจัดดีๆครับอ่ะเช่น skill นี้ครับ skill นี้ครับเมื่อโจมตีเข้าเป้านะครับจะ reset cooldown skill สัมผัสผู้คุมนะครับก็คือ reset ไปเลยครับจาก cooldown มา 15 วิจะไม่ต้องติด cooldown และ passive เนี่ยจาก cooldown มา 45 วินาทีแทนนะครับและก็เมื่อใช้ครับปริมาณ damage critical จะเพิ่มขึ้น 20%เป็นระยะเวลา 8 วินาที damage critical เพิ่ม 20 นะครับก็มันจะบวกกับ damage พื้นฐานของเรานะครับว่าเออ damage พื้นฐานเขาเท่าไหร่ของเราเท่าไหร่ครับแล้วก็บวกขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการบวก หรือว่าใครที่แบบว่าทำอัตรา critical ไม่เยอะนะครับไอตัวนี้ก็จะช่วยบวกให้กับเพื่อนๆเยอะมากๆครับก็จะทำให้การปล่อย ultimate ได้เร็วนะครับเพราะว่าสัมผัสผู้คุมจะช่วยชาร์จในส่วนของ power gauge ของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมอย่างต่อมาครับสืบเนื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนั่นคือในส่วนของ Artifact นะครับบางคนจะเลือกจัด Artifact เป็นแบบเซตทั้ง 4 ชิ้นไปเลย บางคนอาจจะใช้แบบ 2-2 นะครับซึ่งในส่วนนี้ครับมันก็แล้วแต่ละคนนะครับว่าจะจัดเซต Artifact แบบไหน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเซต Artifact แต่ละเซตนะครับมีผลต่อ damage ที่เพื่อนๆจะสร้างขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆจะสร้าง damage ในรูปแบบอะไร ในกรณีที่คุณจะโฟกัสในการลงบอสมังกร ซึ่งในการลงบอสมังกรครับ rune skill คุณอาจจะใช้ในส่วนของการชาร์จ power gauge ได้ไว และเวลาในเปลี่ยน artifact ครับคุณก็ต้องใช้ artifact ที่มีความสามารถในการเพิ่ม damage ulti นะครับซึ่งในส่วนของ artifact ที่มีความสามารถในการเพิ่ม damage ulti นะครับก็ มีหลักๆคือชัดเจนเลย 1 ชิ้นแรกๆครับนี่นะครับผมนี่คือถุงมือจอมเวทครับที่จะเพิ่มปริมาณ damage skill ultimate เพิ่มขึ้น 25%ส่วน 4 ชิ้นจะเป็นการลด cooldown นะครับคุณก็ใส่คู่กับเซตอัตรา critical ก็ได้ครับที่จะเพิ่มอยู่ที่ 8%อยู่แล้ว คุณใส่นี่2ครับทำให้ ultimate ของคุณได้แรงขึ้น และถ้าคุณใส่ rune skill ที่สอดคล้องกันนะครับในการชาร์จนะครับจะทำให้คุณสามารถชาร์จ ulti ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้หลายคนมองข้ามกันค่อนข้างเยอะนะครับลองปรับลองจัดดีๆนะครับว่าแต่ละอันค่อนข้างที่จะมีผลนะครับเช่นบางชิ้นเนี่ยปริมาณได้รับ power gauge เพิ่มขึ้นอันนี้จะช่วยในการชาร์จ ultimate ได้เร็วขึ้นนะครับอาจจะเอามาใส่ combo กับตัวละครประเภท hunter นะครับ1ตัวใช้กับตัวละครมินมยองกูก็ได้ครับทำให้ตัวมินน่ะสามารถชาร์จเกจ ulti ได้เร็ว แล้วก็ถ้ามินใส่ครบ 4 ชิ้นครับก็คือจะทำให้เพื่อนปาร์ตี้นะครับรวมถึงตนเองนะครับเพิ่มขึ้นอีก 20%ทำให้การปล่อย ulti เนี่ยสามารถชาร์จได้ไวยิ่งขึ้นนะครับก็ลองจัดลองหากันดูนะครับซึ่งในส่วนนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมหลายๆคนอาจจะมองข้ามแล้วก็ยังไม่ทราบในส่วนนี้นะครับทำไมถึงมีแบบเซต artifact แบบหลากหลายเซตเยอะจังเลยอะไรครับอย่างนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลมากๆนะครับผมก็อาศัยวิธีการจัดประมาณนี้ครับส่วนตัวแล้วก็น่าจะใช้แบบ 222 นะครับเพราะว่าอัตรา full ยังขาดรองเท้านะครับรองเท้าที่ตรงนี้ต้องเป็น damage critical นะครับถุงมือผมได้อัตรา critical แล้วนะครับส่วนชุดเกราะเนี่ยผมลงอัตรา critical บวก 3 เลยเว้ยทุกคนเนี่ยโอ้โห 28%คือได้มาแน่นๆเสียดายอันสุดท้ายน่าจะลงนี้อีกนิดหนึ่งครับผมก็ได้เอาไปลงกับเซตอื่นได้เยอะยิ่งขึ้นครับส่วนนี้ผมก็ทำการเสริมพลังให้เต็ม 20 ไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับที่ผมต้องการนะครับซึ่งถึงออฟล่างจะไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็โจมตีเปอร์เซ็นต์มันจะทำให้ค่าโจมตีของเราทั้งหมดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นปุ๊บพลังเวทเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้เจออันที่ดีกว่านี้เราก็จะเอามาเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือเนี่ยคือดีที่สุดเท่าที่เคยหามาได้แล้วนะครับชิ้นเนี้ยคือดีที่สุดส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของปริมาณ damage อัตรา critical นะครับแต่ก็ตีไม่ลงเลยลงปริมาณ damage กับการใช้พลังเวทลดลงบวก2นะครับถ้าลงอัตราจะสวยมากแต่ชุดเกราะนี่สวยที่สุดละที่เคยหามาได้นะฮะโอเค อย่างต่อมานะครับผมเราไปดูในหัวข้อของการลงด่านโดยใช้ Hunter ระดับ SR ที่เก่งกว่า Hunter ระดับ SSR บางตัวนะครับจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้ Hunter ระดับ SSR นะครับยังมาไม่ครบและหลายๆตัวอาจจะยังไม่มาในช่วงนี้นะครับซึ่งมันมีผลทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถลงด่านผ่านได้ แล้วก็การไต่ด่านหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างยากใช่ไหมครับบางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องหยิบ Hunter ระดับ SR มาช่วยเราในการลงด่านเพราะว่า Hunter ระดับ SR ครับมีความสามารถที่เราต้องการและที่สำคัญในด่านที่เราจะนำไปลงนะครับมันจะมีในส่วนของการเพิ่ม damage ชนะทางธาตุด้วยอีก 150% ซึ่งในส่วนนี้ครับจะเป็นผลดีอย่างมากนะครับในการทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่านด่านเหล่านั้นเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับ Hunter ระดับ SR นะครับบางตัวก็มีความสามารถในการ healing นะครับ heal ความสามารถแล้วก็มีการ heal เกจนะครับมีการแช่แข็งมีการลดเกราะมีการเพิ่ม damage ต่างๆครับลองจัดกันดูได้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถที่หลากหลาย และก็มีบทบาทมากๆครับที่ช่วยให้คุณเนี่ยผ่านด่านได้ง่ายยิ่งขึ้น ลองดูกันนะครับในกรณีที่เราไม่มี Hunter ระดับ SSR เลย Hunter ระดับ SR ก็ตอบโจทย์ในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะดี มากๆเลยนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการฝึก Shadow Step ให้ติดบ่อยๆ จะช่วยให้คุณสามารถผ่านด่านหลังๆเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับตัวเกมครับระบบหลบและ slow motion ที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับนั่นคือในส่วนของการใช้ Shadow Step นะครับคือ Shadow Step ครับมันจะเป็นการหลบหลีกขั้นสูงนะครับเวลาใช้คือศัตรูจะติดเชื่องช้า 3 วินาที และ skill นี้จะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ประมาณ 15 วินาทีนะครับผมป้องกันของศัตรูที่ถูกโจมตีนะครับจะลดลง 60% นาน 15 วิคือจะทำให้คุณสามารถรีด damage ในกรณีที่คุณใช้ Shadow Step เนี่ยได้แรงยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ครับเรายังไม่ได้รับรวมในการอัพไปสูงๆนะครับผมในการ damage ตรงนี้ก็จะถูกเพิ่มยิ่งขึ้น คือโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าการฝึกใช้ Shadow Step มีผลดีกับเราหลาย ๆ จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านการตีบอสแล้วก็การหลบ skill ที่เราไม่สามารถหลบได้หรือว่าหลบได้ค่อนข้างยากครับลองฝึกกันดูนะไอ้นี่เป็นอะไรที่ช่วยให้คุณสามารถผ่านด่านหลังๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับความลับที่ตัวเกมไม่เคยบอกผู้เล่นและผู้เล่นหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากใน part นี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ